โอเคนะครับสวัสดีกันด้วยนะครับผม Lucky Game Z Channel นะครับ เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการอัดคลิปนะครับในเครื่องของ Android นะครับ โอเคนะครับที่ผมใช้อัดอยู่นี่คือ SCR Pro นะครับ ผมก็เพิ่งโหลดมาเมื่อกี้นะครับ อันนี้โหลดตั้งนานแล้วนะครับ อันนี้ก็ผมได้จากพี่เอกนะแต่ไม่ใช่พี่เอกฮะล็อกเกอร์นะใครก็ไม่รู้นะครับเรามา ลองเข้าไปดูนะครับนี่นะครับแล้วก็ กดไปตรงนี้นะครับนี่ปึ๊บกดเข้าไป ผมตั้งนะครับสตาร์ทก็คือเข้ามาในแอปแล้วก็นี้เลยนะครับอันนี้คุณจะเลือกหรือไม่ถ้าคุณอัดมันจะมีคำว่า5 4 3 2 1แล้วมันจะเริ่มอัดเลยนะครับ อันนี้พอคุณถ่ายเสร็จคุณจะทำยังไงนะครับ อันแรกนะผมไม่รู้นะครับผมจำไม่ได้ อันที่สองเข้ามาในแอปแล้วจะหยุดถ่ายอันที่สามปิดเครื่องที่ปิดปุ๊บปิดหน้าจอไปปุ๊บมันจะเลิกหยุดถ่ายเลยนะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันคืออะไรอันนี้มันดูทางที่ frame rate นะครับ ตอนแรกมันก็จะมาให้ ถ้าเป็นของฟรีมันจะขึ้นมา8นะครับแต่นี้เป็นของไม่ฟรีนะครับ30นะครับต้อง root ก่อนนะครับ ครับ อันนี้นะครับ มัน ที่จริงมันจะปรับอยู่ที่ตรงนี้นะครับแต่ผมเปลี่ยนมาเป็นอันนี้นะครับเพื่อให้ภาพมันคมชัดแล้วก็ ให้ภาพมันคมชัดแล้วก็ อันนี้นะครับ สะดวกในการ อันนี้นะ อันนี้ส่วนของเสียงนะครับตอนแรกมันจะปรับมาให้แบบนี้นะครับ เราก็ปรับเป็นไฮเพื่อ เสียงตอนที่เราปรับตอนแรกอะเสียงนี้มันจะเหมือนเสียงเราอะ อันนี้มันถ้าเราติ๊กมันจะเป็น video error นะครับไม่ต้องไปติ๊กมันนะครับใครติ๊กก็โง่แล้วนะครับ โอเคครับส่วนของนี้ผมก็ไม่รู้เท่าไหร่นะครับไปดูของพี่เอกอีกคนหนึ่งเอานะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนของเสียงนะคุณจะเอาเสียงหรือไม่หรือไม่เอาก็ได้นะ หรืออันนี้คุณจะเอาหรือไม่เอาก็ได้นะเป็นแบบนะครับ ก็เราลองทดลองอัดดู กดครับชิป เนี่ยครับมันก็จะเป็นแบบนี้นี่ครับมันก็จะเริ่มอัดแล้วนะครับ มันก็ไม่ค่อยแหลกนะครับ ทดลองกับ Minecraft ดูดิ นะครับ ไม่แหลกนะครับแต่เราไม่สามารถเข้าไปดู อันนี้ได้นะครับ นี่นะครับเราสร้างโวไปก่อนเลย มันก็ไม่แหลกนะครับ เนี่ยแต่ผมอัดของเครื่องอีกเครื่องหนึ่งมันแหลก ดูมันแหลกแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกนะ นะครับ โหลดเร็วหน่อยดีโหลดเร็วหน่อยดี นะครับ แหลกเพราะอะไรนะครับ โอ้มันไม่แหลกนะโคตรลื่นเลย ลื่นมากเลยลื่นกว่าเครื่องผมอีกเรื่องลื่นแบบลื่นมากๆนะครับ โอเคนะครับ ก็อย่าลืมไปหาโหลดกันเยอะนะครับ ใช้โปรแกรมอันนี้ในการช่วยในการ ไม่ทำให้มันแหลกนะครับ โปรแกรมสองอันนี้ก็ใช้ได้นะครับโอเคนะ เดี๋ยวเราหยุดถ่ายไปก่อนปึ๊บ นี่นะครับ ปรากฏว่าวิดีโอ error ครับโอ้ไม่เป็นไรครับ ลบทิ้งเมง นะครับ มันก็ใช้ได้อยู่นะครับแต่ทำไมเมื่อกี้มันใช้ได้ไม่รู้ก็ไม่เป็นไรนะครับโอเคนะอย่าลืมกดไลค์แล้วกด subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับตอนนี้ผมต้องขอตัวลากันก่อนเจอกันคลิปหน้า